สวัสดีครับ วันนี้เรามาเล่น map ลิฟต์บ้ากันนะครับ อันนี้ชื่อ map นะครับ แต่ผมขอซื้อของก่อน โอ้ย ใครดันผมวะ โอ้ย ตังเสีย ซื้อแม่มันหมดเลย ซื้อพิซซ่าด้วย โอเค อร่อย อุ้ย นี่อะไรอะแต่อย่างเท่ ถ้าเราลองเข้าไปกัน อืม ลิฟต์อันนี้เป็นลิฟต์อะไร อืม ผมว่าน่าจะมีตัวอะไรสักอย่างอยู่ในนี้แหละครับ เอ เอ๊ะ ไอ้ด้านในนี้ก็ไม่มีอะไร แล้วไอ้ด่านนี้มันจะไปมีอะไรครับทุกคน ใส่รองเท้าก่อน ผมเตรียมหนีอ่ะเสียแล้วเสียแล้วเสียแล้ว ตัวบ้าเลยวะ ไดโนเสาร์ แย่แล้ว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  แย่แล้ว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 ผมหนี โอ้โอเคโอเค โอเคโอเคโอเคผมหนีแล้วผมกลัวแล้ว โอ้ยรอดไป โอ้ เกือบตุยแล้ว กระโดดรอ โอเคครับท่านผู้ชม รอแป๊บนะ เปิดเร็ว โอเคเปิดแล้วผมว่านะแล้วไง เพนนี่ไว้จริงด้วย ผมต้องรีบหนีละ โอ้ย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 แหลกแหลกแหลก หนีก่อน น่ากลัวชี้เป๋งเลย แอบตรงนี้ รอแป๊บนะทุกคน โอ้ยมันจะมาไหมเนี่ย จุดไฟก่อน ไม่ต้องจุดแล้วมั้งนี่ให้แสง ไอ้รองเท้านี่มันให้แสงสว่างในตัวเองแล้ว ผมจะทำแค่สี่ด่านทุกคนให้ทุกคนดู แล้วตอนท้ายเราจะมารีวิวของทั้งหมดในเกมนี้กันยกเว้นของ วี ไอ พี นะ โอเคด่านที่สามแล้ว ผมเต้นได้ด้วยมันก็น่าจะดี เฮ้ยตัวอะไรอะ ในนี้มีอะไรเนี่ยเขาวงกตกูว่ากูต้องหนีตัวอะไรสักอย่างหนึ่งแน่ เฮ้ยตัวอะไรครับท่านผู้ชม หนีกันดีกว่า แย่แล้วทีนี้ พวกเราตายกันแน่ๆ <coughs> โว้ไอ้หน้ายิ้ม โอ้โหน่ากลัวจัด เราต้องแอบกันตรงนี้ทุกคน เอารองเท้าออกไปก่อน แอบตรงนี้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  โอเคโอเค ถ้าผมก็ไม่ได้เล่นสี่ด่านก็ขอโทษด้วยนะครับ ถ้าผมไม่ได้เล่นประมาณสี่ด่านผมนับไม่ได้ผมจำไม่ได้ โอเคนะ รีเซ็ตตัวก่อน รีวิวของท้ายคลิปนะครับ เราจะมารีวิวของทั้งหมดในเกมนี้กัน ใครมีแต้มก็ซื้อได้ใครไม่มีแต้มก็ไปเก็บซะ อย่างแรกนะครับก็คือรองเท้า speed โดยรองเท้า speed ใส่แล้วมันจะสามารถวิ่งเร็วขึ้นได้นะครับ อย่างที่สองพิซซ่า เอาไว้กินเล่นๆหรือเอาไว้ปาหน้าใครก็ได้ครับท่านผู้ชม อย่างที่สาม คบเพลิง เอาไว้ใช้เพื่อสร้างแสงสว่างในในตอนที่มันมีอะไรมืดๆครับ และอย่างที่สี่ ไฟฉายสีเขียว มันก็เอาไว้ส่องแสงเหมือนกันนั่นแหละครับผมซื้อไม่ได้ อย่างที่ห้าไอ้น้ำยานี้เอาไว้กินแล้วมันจะทำให้เราตัวม่วงครับแล้ววิ่งเร็วขึ้นด้วยนะ ก็สำหรับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ผมให้ผมมีกำลังใจทำคลิปต่อนะครับ ตอนนี้ผู้ติดตามก็ยี่สิบแปด ซับแล้วขอให้ถึงประมาณ สามสิบสี่สิบ ซับไวๆนะครับขอบคุณครับ บ๊ายบาย